Dekwat เก้าเก้าเก้า Studio เสนอ นิทานลาว เรื่องภูท้าวภูนาง กาลครั้งหนึ่งมีนางยักษ์ตนหนึ่งชื่อว่ากินนา อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ใกล้ภูเขา นางกินนายังเป็นสาวไม่มีผัว อยู่ตนเดียวเดี่ยวโดด ทุกๆเช้านางกินนาจะเดินไปตามป่า จะกลับมาบ้านต่อเมื่อถึงเวลาอาหาร นางจะเฝ้าดูน้ำที่ไหล ไปตามซอกหินและต้นหญ้า บ่อยครั้งที่นางจะนั่งอยู่ใต้ต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปกว้างขวาง ทำให้ร่มเย็นและแสนสบาย การที่นางกินนาใช้ชีวิตส่วนมากอยู่ในป่าเช่นนั้น ทำให้นางคุ้นเคยกับสัตว์ป่านานาชนิด บางครั้งจะเห็นนางนั่งเล่นอยู่กับนกจำนวนมาก พวกนกเหล่านั้นก็จะร้องเพลงให้หล่อนฟัง และบางครั้งหล่อนก็จะขึ้นไปนั่งบนคอช้างป่า เช้าวันหนึ่ง นางกินนาได้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในป่า ชายหนุ่มคนนั้นมีรูปร่างงดงามราวกับพระอินทร์ หนุ่มผู้นั้นถือปืนไว้ในมือ นางกินนาใฝ่ฝันอยู่นานแล้วที่จะมีสามีสักคนหนึ่ง หล่อนจึงรู้สึกปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อแลเห็นหนุ่มรูปงามคนนี้ ขณะที่นางกินนากำลังรำพึงฝันหวานอยู่นั้น นางก็ระลึกขึ้นได้ว่า นางเป็นยักษ์รูปร่างหน้าตาน่าเกลียด เมื่อชายหนุ่มเห็นเข้าก็คงจะไม่หลงรักอย่างแน่นอน อย่ากระนั้นเลย คงต้องปลอมแปลงกายให้งดงามเสียก่อนจะดีกว่า นางจึงร่ายเวทมนต์กลายร่างจากยักษ์ เป็นหญิงสาวรูปงาม มีเสน่ห์ยากที่หญิงใดจะเทียบเคียงได้ เมื่อแปลงกายเสร็จแล้ว นางกินนาก็ออกเดินเข้าไปหาชายหนุ่มแล้วถามว่า พี่เข้ามาในป่าจะไปไหนหรือ ฉันมาล่าสัตว์ ชายหนุ่มตอบแล้วถามต่อไปว่า เธออยู่ที่นี่คนเดียวหรือ นางจึงตอบว่า ใช่จ้ะ ฉันอยู่คนเดียว อยู่กับนกกับต้นไม้ เสน่ห์ของนางกินนาทำให้ชายหนุ่มเริ่มจะหลงรัก เขาเดินเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆ แล้วชวนพูดคุยถึงเรื่องต่างๆ เมื่อเห็นหญิงสาวไม่รังเกียจ ก็ชวนไปนั่งคุยที่ลานหญ้าใกล้ลำธาร ชายหนุ่มได้บอกชื่อของเขาให้หล่อนทราบว่า เขาชื่อพุทธเสน แล้วเล่าเรื่องราวให้หล่อนฟัง นางกินนาได้ขอร้องให้ชายหนุ่มพักอยู่กับหล่อนนานๆ พุทธเสนก็ยอมตกลงด้วยความยินดี พุทธเสนอยู่กับนางกินนาด้วยความสุขสำราญ จนทำให้เขาลืมมารดาที่อยู่อย่างลำบากที่บ้าน วันหนึ่ง นางกินนาได้บอกความลับของนางให้พุทธเสนฟัง ด้วยความไว้วางใจ พี่ ฉันลืมบอกพี่ไปว่า ในหีบใบนี้มีมะนาวที่ไม่รู้จักสุกไม่รู้จักเหี่ยวอยู่หลายผล เป็นมะนาววิเศษที่ตกทอดมา ตั้งแต่ครั้งย่าครั้งยายของฉันเลยทีเดียว มะนาวเหล่านี้มีอำนาจวิเศษมาก พี่เคยไปเที่ยวสวนของฉันบ้างไหม ไม่เคยเลย ชายหนุ่มตอบ อ๋อ กินนาตอบ แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ ชายหนุ่มถาม อยู่ห่างจากนี้สักแปดสิบเส้นเห็นจะได้ แต่ฉันขอร้องอย่าได้คิดไปเลย มันมีอันตรายมาก พุทธเสนไม่ตอบ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงเรื่องสวนแห่งนี้ วันหนึ่งเมื่อนางกินนาไม่อยู่ พุทธเสนก็ถือโอกาสตอนที่นางกินนาไม่อยู่นั้น ไปที่สวนที่นางกินนาห้าม ในสวนแห่งนั้นพุทธเสนได้พบกระดูกมนุษย์ ทับถมกันอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมาก พุทธเสนก็รู้ทันทีว่านางกินนา ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอน เขาเกิดความกลัวขึ้นมาจึงวิ่งกลับมาบ้าน แล้วเข้าไปในห้องเปิดหีบหยิบมะนาววิเศษออกมา เขาไม่รีรอให้เสียเวลา รีบวิ่งออกจากป่าไปทันที หลังจากที่พุทธเสนหนีไปได้ไม่นานเท่าไรนัก นางกินนาก็กลับมา เมื่อไม่เห็นพุทธเสนก็นึกสงสัย จึงเข้าไปดูที่เก็บมะนาวไว้ พอรู้ว่ามะนาวหายไปก็รู้ได้ทันทีว่า พุทธเสนรู้ความลับแล้วก็หนีไปแล้ว นางจึงกลับกลายเป็นยักษ์ตามเดิม แล้วไล่ตามพุทธเสนไป ด้วยกำลังยักษ์ นางกินนาวิ่งตามเพียงพักเดียว ก็แลเห็นหลังพุทธเสนกำลังวิ่งอยู่ไวๆ นางกินนาร้องเรียกให้พุทธเสนหยุดพูดกันก่อน แต่พุทธเสนไม่ยอมฟังเสียง เมื่อเห็นนางกินนาใกล้เข้ามา พุทธเสนก็ล้วงเอามะนาวในย่าม ออกมาผลหนึ่งแล้วขว้างไปตรงหน้านางกินนา ทันใดนั้นก็เกิดเป็นกองไฟกองมหึมาลุกลามกั้นนางกินนาไว้ ได้ยินแต่เสียงนางกินนา ร้องเรียกแต่มองไม่เห็นตัว เพราะเปลวไฟลุกโพลง พุทธเสนไม่รอช้า ขณะที่ไฟกำลังลุกโชติช่วงอยู่นั้น เขาก็วิ่งหนีต่อไป แต่หนีไปไม่ได้ไกลเท่าไร ก็ได้ยินเสียงนางกินนาร้องเรียกใกล้เข้ามา นางกินนาได้ใช้เวทมนต์ดับไฟ สามารถไล่ตามเขามาได้อีก พุทธเสนเห็นจวนตัว จึงหยิบมะนาวอีกผลหนึ่งออกมาจากย่าม แล้วขว้างไป คราวนี้เป็นทะเลสาบกว้างใหญ่มองแทบไม่เห็นฝั่ง นางกินนาถึงจะเหนื่อยอ่อน แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม กระโจนลงน้ำว่ายข้ามทะเลสาบมาอย่างกล้าหาญ เมื่อนางกินนามาถึงฝั่งตรงข้าม นางก็เหนื่อยอ่อนเต็มที แล้วนอนพับอยู่ริมตลิ่งนั่นเอง นางไม่สามารถจะขยับเขยื้อนกายต่อไปได้อีก นางได้อ้อนวอนต่อสวรรค์ ขอให้ลงโทษต่อสามีที่ไม่ซื่อสัตย์ของนาง เมื่อนางอ้อนวอนสิ้นสุดลง ดวงตาของนางก็ปิดสนิท นางกินนาขาดใจตายเสียแล้ว เมื่อพุทธเสนแลเห็นนางกินนานอนนิ่ง ไม่ขยับเขยื้อนกายเช่นนั้น ก็นึกว่านางคงจะเหนื่อยอ่อนกำลัง ไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้แล้ว นึกนึกไปพุทธเสนก็เกิดสงสารนางกินนาขึ้นมา เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน นางกินนาได้เอาอกเอาใจเขาเป็นอย่างดี นางกินนารักพุทธเสนด้วยใจจริง เมื่อคิดถึงความหลังขึ้นมาอีก พุทธเสนก็ใจอ่อนเดินหันหลังกลับไปหานางกินนาที่นอนอยู่ และพอรู้ว่านางกินนาขาดใจตายไปแล้ว พุทธเสนก็ทรุดตัวลงข้างๆ ร่างของนางกินนา พยายามจะให้นางฟื้นขึ้นมาอีก แต่ไม่สำเร็จพุทธเสนเสียใจมาก เขาล้มฟุบลงบนร่างของนางกินนา และขาดใจตายตามไปอีกคนหนึ่ง ร่างของนางกินนาและพุทธเสนคงอยู่ริมแม่น้ำแห่งนั้น และเมื่อหลายร้อยปีผ่านไป ร่างของทั้งสองก็กลายเป็นภูเขาสองลูก ซึ่งเรียกกันว่าภูท้าวและภูนาง ยังคงมีอยู่ใกล้ๆ กับหลวงพระบางในตอนนี้ นิทานลาว เรื่องภูท้าวภูนาง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dekwat เก้าเก้าเก้า Studio เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ